บุรุษผู้มากับก้อนหิน เสียงยามเคาะแผ่นเหล็ก12 ครั้งบอกเวลาเที่ยงคืน ท่านพระครูจึงบอกอาจารย์ชิดว่า2 ยามแล้ว โยมควรจะพักผ่อนเสียที พรุ่งนี้อาตมาจะขึ้นกรรมฐานแล้วก็จะปรุงยารักษาโรคให้ เอาละประเดี๋ยวอาตมาจะเอาเครื่องนอนมาให้ นอนตรงหน้าอาสนะนี่แหละ ท่านลุกจากที่นั่งแล้วเดินเข้าไปในห้องในขุนทอง ประเดี๋ยวหนึ่งก็ออกมาพร้อมเครื่องนอน1 ชุด อาจารย์ชิดรับของมาจากมือท่าน แล้วจัดการปูเสื่อกลางมุ้ง เขากราบท่านสมภาร3 ครั้งด้วยซาบซึ้งในพระคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เอาละนอนได้แล้วอาตมาจะให้การบ้านตั้งแต่คืนนี้เลย การบ้านอะไรครับ บุรุษวัย60ไม่เข้าใจ ก็ให้โยมเริ่มปฏิบัติกรรมฐานเสียแต่คืนนี้เลยนะสิ วิธีปฏิบัติก็คือให้เอามือวางไว้ที่ท้องสังเกตอาการพองยุบ ขณะที่หายใจเข้าออก เมื่อท้องพอง โยมก็ว่าในใจว่า พองหนอ เมื่อยุบ ก็ว่ายุบหนอ ทำอย่างนี้ไปจนกว่าจะหลับ ไม่ต้องไปสนใจความเจ็บปวดตรงคอ ให้เอาสติมาไว้ที่ท้องตลอดเวลา พยายามทำให้ได้ นี่แหละคือการบ้าน อาตมาจะขึ้นไปทำงานต่อละ หลวงพ่อยังไม่จำวัดหรอครับ ยังหรอกโยมอาตมาไม่เคยนอนต่ำกว่า 2:00 บางคืนก็ทำงานจนถึง 4:00 ซึ่งเป็นเวลาปฏิบัติกรรมฐานพอดี ก็เลยไม่ต้องนอนเอาละพักผ่อนเถอะ อาตมาขึ้นข้างบนเสียที ท่านปิดไฟห้องรับแขกแล้วพูดกับบุรุษผู้มากับก้อนหินด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ช่วยดูแลแขกของอาตมาด้วยนะ เขากำลังป่วยหนัก ครับ กระผมจะดูแลเป็นอย่างดีที่สุด ขอพระคุณเจ้าอย่าได้เป็นห่วงกังวลเลยขอรับ บุรุษนั้นรับคำเขานั่งประนมมือหมอบอยู่ตรงประตูทางขึ้น เอาละขอบใจ เป็นยังไงบ้างปฏิบัติกรรมฐานไปถึงไหนแล้ว ไม่เห็นมาให้สอบอารมณ์เลย กระผมเกรงใจพระคุณเจ้านะขอรับ เห็นทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อน การปฏิบัติของกระผมก็ก้าวหน้าดีขอรับ หากบรรลุญาณ16เมื่อใด ก็จะต้องขอกราบลา และจวนหรือยังล่ะ จวนแล้วขอรับ คิดว่าอีกไม่นานคงได้ แล้วไม่ห่วงคู่รักหรือ ไปแล้วไม่ห่วงคนที่มากับเสานั่นหรือ ท่านหมายถึงเสาตกน้ำมันที่พิงอยู่ใต้ต้นปีบหลังกุฏิ เรานัดกันแล้วขอรับ กระผมจะไปรอเธอที่สวรรค์ชั้นดุสิต เธอบอกจะอยู่รับใช้หลวงพ่อไปก่อน เธอช่วยกวาดบริเวณวัดทุกคืนเลยนะขอรับ อาตมาทราบแล้ว ฝากขอบใจเขาด้วย ลานวัดสะอาดสะอ้านมากขึ้น ตั้งแต่เข้ามาอยู่ เอาเถอะ พากันสร้างบารมีเข้าไว้ จะได้ไม่ตกลงไปสู่ภพภูมิต่ำ อย่าลืมดูแลแขกของอาตมาด้วย จะขึ้นไปทำงานละ พูดจบ ท่านจึงขึ้นไปชั้นบน อาจารย์ชิดไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้ว ก็ล้มตัวลงนอน เอามือวางบนท้อง สังเกตอาการเคลื่อนไหว ของมันดังที่หลวงพ่อท่านสอน นับตั้งแต่ถูกโรคร้ายรุมเร้า เขากลายเป็นคนโกรธง่าย เจ้าโทสะฉุนเฉียว จนลูกเมียเข้าหน้าไม่ติด5 ปีเต็มที่ต้องมีชีวิตอย่างทุกข์ทรมานและสิ้นหวัง ชรอยคงเป็นบุญเก่าที่นำมาพบกับภิกษุผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม เช่นท่านพระครู เป็นวันแรกที่เขารู้สึกสบายอกสบายใจ และมีความหวังว่า ชีวิตจะปลอดภัยจากโรคมะเร็งร้าย ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น บุรุษวัย60รู้สึกว่า มีคนเอาสำลีชุบน้ำอุ่นมาเช็ดแผล ที่คอซึ่งมีน้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ตลอดเวลา และส่งกลิ่นเหม็นอย่างร้ายกาจ เขาพยายามที่จะลืมตาดูว่าเป็นผู้ใด หากก็รู้สึกว่าเปลือกตาหนักจนลืมไม่ขึ้น จะว่าเป็นพ่อหนุ่มกระเทยคนนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะแกแสดงท่าทางรังเกียจ ขนาดหนีขึ้นไปนอนข้างบน คงเป็นหลวงพ่อผู้มีจิตเปี่ยมด้วยเมตตานั่นเอง แล้วเขาก็พลอยหลับไปอย่างมีความสุข เป็นความสุขที่ชีวิตไม่เคยได้สัมผัสในช่วง5 ปีที่ผ่านมา เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงนั่งเขียนหนังสืออยู่จนถึงตี 2จากนั้น จึงลงมาล้างมือล้างเท้าที่ห้องน้ำใต้บันได เพื่อเตรียมจำวัด ขณะเอนกายลงอย่างมีสตินั้น บัดดลก็ให้รู้สึกปีติซาบซ่านทั่วสารพาง จึงใช้เห็นหนอตรวจสอบดู พระบัวเหียวนั่นเองที่เป็นต้นเหตุของความรู้สึกเช่นนี้ ท่านพูดในใจว่า ขอบใจเธอมากบัวเหียวที่อุตส่าห์แผ่เมตตามาให้ แต่คงจะไม่มีใครช่วยฉันได้หรอก ใครเลยจะฝืนกฎแห่งกรรมไปได้ ฉันรู้ตัวดี วันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม 2521 เวลา 12:45 น.ฉันจะต้องคอหักตายเพราะอุบัติเหตุรถคว่ำ ต้องตายอย่างแน่นอนฉันตรวจสอบดูแล้ว ก่อนเข้าสู่ห้วงนิทรารมณ์ท่านหัวระลึกถึงพุทธวจนะที่ว่า ตนทำบาปเองตนก็ต้องเศร้าหมองเอง ตนไม่ทำบาปตนก็บริสุทธิ์เอง ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตนคนอื่นจะให้คนอื่นบริสุทธิ์แทนไม่ได้ เมื่อท่านพระครูกลับจากบิณฑบาต นายสมชายจัดสำรับถวายท่านแล้ว นั่งคอยรับใช้อยู่ห่างๆ อาจารย์ชิดยังคนนอนหลับอย่างมีความสุข และท่านเจ้าของกุฏิ ก็ไม่ต้องการจะรบกวนเขา ด้วยรู้ว่าบุรุษวัย60มิได้หลับสบายเช่นนี้มา5 ปีแล้ว เมื่อท่านฉันเสร็จ คนที่กำลังหลับอยู่ก็ตื่นพอดีเขารีบออกตัวว่า ผมตื่นสายขนาดนี้เชียวเหรอครับ ผมต้องขอประทานโทษ เพราะหลับสบายดีเหลือเกิน พูดพลางลุกขึ้นมาเก็บที่นอน รู้สึกกระปรี้กระเปร่าเหมือนไม่ได้เป็นคนกำลังป่วยหนัก จากนั้นจึงนำแปรงและยาสีฟันออกมาจากกระเป๋าเสื้อผ้า ท่านพระครูชี้ไปที่ห้องน้ำใต้บันได พลางกล่าวอนุญาต ให้เข้าไปใช้ได้ หลวงพ่อให้เขาใช้ทำไมประเดี๋ยวก็เหม็นแย่ นายสมชายติง พอดีกับขุนทองทำความสะอาดกุฏิชั้นบนเสร็จ และลงมาชั้นล่าง เมื่อรู้ว่าบุรุษคนนั้นเข้าไปใช้ห้องน้ำใต้บันได ก็โวยวายลั่น หนูไม่ยอมไม่ยอมทำไมหลวงลุงถึงทำแบบนี้ เบาๆหน่อยขุนทอง ยังไงเห็นแก่หน้าฉันมั่ง ท่านพระครูปราม มันห้องน้ำของข้า ข้าจะให้ใครใช้มันก็เรื่องของข้า พวกเอ็งมาเดือดร้อนอะไรด้วย ดีละ งั้นหลวงลุงทำความสะอาดเองก็แล้วกัน หนูไม่ทำอีกแล้ว หนุ่มกระเทยว่า ผมก็คงไม่เหมือนกัน นายสมชายสมทบ เอาละไม่เป็นไร พวกเองไม่ทำ ข้าก็ทำเองก็ได้ จะได้รู้ว่า คนอย่างพวกเองนั้นเลี้ยงเสียเข้าสุข จิตใจไร้ความเมตตา เขาทุกข์เพราะโรคร้ายทรมานพอแล้ว ยังจะมาทุกข์เพราะกิริยาท่าทางของพวกเองอีก เสียแรงที่อยู่ใกล้ข้า แต่ไม่เอาเยี่ยงอย่างข้าเลยแม้แต่น้อย ลองเอาใจเข้ามาใส่ใจเราดูบ้างสิ ถ้าพวกเองเป็นอย่างเขา จะรู้สึกยังไง ท่านเจ้าของกุฏิเทศเสียยืดยาว จนชายหนุ่มทั้งสองได้คิด เขาก้มลงกราบขอขมา ผมผิดไปแล้วครับ หลวงพ่อกรุณายกโทษให้ผมด้วย นายสมชายพูดก่อน หนูก็ผิดไปแล้วฮะหลวงลุง หนูกราบขอขมา นายขุนทองพูดบ้าง พอดีอาจารย์ชิดออกมาจากห้องน้ำ เขาได้ยินการสนทนานั้น หากไม่ถือสา เพราะเข้าใจความรู้สึกของคนทั้งสองดี แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงโกรธหน้าดำหน้าแดงไปเหมือนกัน ผมหลับสนิทเลยครับหลวงพ่อ รู้สึกตัวเหมือนตอนที่หลวงพ่อมาเช็ดแผลให้ ผมอยากจะกล่าวขอบคุณ แต่ก็รู้สึกว่าปากหนักจนพูดไม่ออก แถมตาก็ลืมไม่ขึ้นด้วยครับ อ๋อ งั้นหรือ มีคนมาพยาบาลตอนหลับหรือ ท่านพระครูถามยิ้มยิ้ม ด้วยรู้ว่าใครคือบุคคลผู้นั้น ไม่ใช่หลวงพ่อหรอกหรือครับ อาจารย์ชิดถามอย่างฉงน อาตมาไม่ได้ลงมาเอง แต่สั่งให้คนอื่นมาทำแทน เอาเถอะ ไม่ต้องซักถามอะไร นายสมชายกับขุนทองมองตากัน และหนุ่มกระเทยก็โพร่งขึ้นมาว่า สงสัยจะเป็นนายก้อนหินมั้งหลวงลุง นายก้อนหินไหนครับ อาจารย์ชิดถาม ท่านพระครูขยิบตาใส่หลานชาย เป็นเชิงห้ามไม่ให้พูด แต่ชายหนุ่มไม่เห็น จึงพูดต่อ ก็ที่ครูสองผัวเมียเอามาถวายหลวงลุงนั่นไง ที่อยู่ ยังพูดไม่ทันจบ ก็ถูกนายสมชายสะกิดอย่างแรง จึงต้องหยุด อย่าไปฟังเจ้าขุนทองเลยโยม ธาตุมันไม่ค่อยดี เลยชอบพูดเพ้อเจ้ออยู่เรื่อย หลานชายอ้าปากจะเถียง หากนายสมชายพูดตัดบทขึ้นว่า ไปกินข้าวที่หอฉันกันเถอะ จะได้ให้อาจารย์กินที่นี่ แล้วเขาก็จัดสำรับที่ท่านพระครูฉันเสร็จแล้วนั้นให้อาจารย์ชิด ตัวเขากับนายขุนทองพร้อมใจกันเดินไปรับประทานที่หอฉัน ร่วมกับเด็กวัดคนอื่นๆ ทานอาหารเสียก่อน ประเดี๋ยวจะได้ขึ้นกรรมฐาน ทานได้หรือเปล่า หรือว่าจะทานข้าวต้ม ไม่ต้องหรอกครับหลวงพ่อ ผมเบื่อข้าวต้มจะแย่อยู่แล้ว วันนี้ขอทานน้ำพริกผักต้มดู คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วเขาจึงลงมือรับประทาน รู้สึกรสชาติถูกปาก จนรับประทานได้หลายคำ ทั้งที่ยังเจ็บคออยู่ รับประทานเสร็จก็เตรียมเก็บสำรับจะนำไปล้าง เอาไว้นั่นแหละไม่ต้องทำ ประเดี๋ยวสองคนนั้นเข้ามาจัดการเอง ท่านหมายถึงคนเป็นลูกศิษย์กับคนเป็นหลาน พอดีกับขุนทองเดินเข้ามา สมชายไปไหนเสียล่ะ ท่านถาม ไปหาต้นใต้ใบกับต้นไมยราบมาให้หลวงลุงหะ บอกให้หนูมาเก็บสำรับ เขายกสำรับออกไปวางที่โต๊ะ หลังห้องรับแขก ครอบด้วยฝาชีทำจากตอกไม้ไผ่ และจึงเก็บถ้วยชามที่ใช้แล้วออกไปล้างข้างตุ่มน้ำหลังกุฏิค่อยหายใจโล่งอกเมื่อห่างจากบุรุษผู้นั้นออกมา แต่ถึงอย่างไรวันนี้ก็ยังดีกว่าวันวาน อาจจะเป็นเพราะจมูกเขาเริ่มชินกับกลิ่นเน่านั้นก็เป็นได้ ครู่ใหญ่นายสมชายก็หอบพืชสมุนไพรสองชนิดเข้ามาในกุฏิเอาไปที่โรงครัว แล้วก็สับให้ละเอียด และผึ่งแดดให้แห้ง จากนั้นก็นำไปคั่วให้เหลือง แล้วค่อยเอามาที่นี่ อย่าให้ปนกันนะ เจ้าของกุฏิสั่งการ ชายหนุ่มก็หอบสองสิ่งนั้นไปยังโรงครัว เพื่อจัดการตามคำสั่ง ขุนทองช่วยไปตามพระบัวเหียวมา ช่วยนำโยมขึ้นกรรมฐาน แล้วจัดพานดอกไม้ธูปเทียนมาด้วย ท่านสั่งหลานชายที่เพิ่งเสร็จจากการล้างถ้วยชาม ให้หลวงพี่จัดพานมาด้วยเหรอฮะหลวงลุง รู้สึกหลวงพี่จะไม่มีพานนะฮะ หลานชายท้วง ข้าให้เองต่างหาก ก็หลวงลุงสั่งไม่ชัดเจน ที่หลังพูดชัดๆนะฮะ ข้าก็ว่าข้าพูดชัดดีแล้วนา หรือว่าโยมว่ายังไง ท่านหันไปถามอาจารย์ชิด บุรุษวัย60เพียงแต่ยิ้ม หากไม่ออกความเห็น เพราะเกรงนายขุนทองจะโกรธ ทางที่ดีควรนิ่งเข้าไว้ เห็นไหมหลวงลุง ที่โยมเขานิ่งก็แปลว่าเขาเห็นด้วยกับหนูใช่ไหมฮะ ถามอย่างจะหาพวก ท่านพระครูจึงพูดตัดบทว่า เอาเถอะเอาเถอะอย่ามัวมาต่อนัดต่อแนงอยู่เลย รีบไปตามพระบัวเหียวมาได้แล้ว หลังจากนั้นก็ให้เองไปเก็บดอกไม้มา พานและธูปเทียนมีอยู่แล้วที่นี่ แล้วไงข้าสั่งชัดเจนหรือยังคราวนี้ ชัดเจ๋งเป้งเลยฮะ หลานชายใช้ศัพท์ทันสมัยพรางหัวเราะคิกๆจากนั้นก็ลุกออกไปตามคำสั่ง ประเดี๋ยวโยมรับศีลแปดก็แล้วกันนะ ไหวหรือเปล่า อาตมาอยากจะให้ฝืนใจหน่อย ถ้าถือศีลแปดก็จะหายเร็วกว่าศีลห้า เพราะการประพฤติพรหมจรรย์ มันเอื้อต่อการปฏิบัติ ไหวครับหลวงพ่อ ปกติผมไม่ค่อยได้รับประทานมื้อเย็นอยู่แล้ว จะได้เตรียมตัวไว้ตอนบวชเลย อาจารย์ชิดรับคำแข็งขัน พระบัวเหียวรู้ว่าอย่างไรเสียก็จะต้องถูกเรียกไปสอบแก้ตัวอีก ดังนั้นหลังจากฉันเช้าเสร็จ ท่านจึงนั่งสมาธิ1 ชั่วโมง โดยไม่เดินจงกรม ถอนจิตออกจากสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาให้กับตัวเองและอาจารย์ชิด พร้อมทั้งอธิษฐานขอให้สอบผ่าน นายขุนทองมาถึงตอนท่านแผ่เมตตาเสร็จพอดี หลวงพี่ฮะ หลวงลุงให้มาตามไปนำโยมคอเน่าคนนั้นขึ้นกรรมฐานหน่อยฮะ หนุ่มวัย21รายงาน ขุนทอง อย่าไปเรียกเขาอย่างนั้นเลย เขาได้ยินแล้วมันไม่ดี เขาเป็นอาจารย์ไม่ใช่หรือ เรียกเขาว่าอาจารย์ดีกว่านะ พระบัวเหียวปราม แล้วเสนอแนะ ตกลงฮะ จริงของหลวงพี่ ไอ้หนูมันก็กระโถนปากแตกเสียด้วย เมื่อเช้าก็ถูกหลวงลุงเทศเพราะเรื่องนี้ เดี๋ยวหลวงพี่ไปเลยนะฮะ หนูจะไปเก็บดอกไม้ก่อน เขาไหว้หนึ่งครั้งแล้วเดินจากไป พระบัวเหียวเดินกำหนดขวาซ้าย ไปยังกุฏิพระอุปัชฌาย์ ครั้นถึงจึงกราบ3 ครั้ง แล้วนั่งตรงที่เคยนั่ง ชลอยท่านคงจะปฏิบัติก้าวหน้าขึ้นมาก จึงสามารถทนต่อกลิ่นนั้นได้ดีกว่าวันวาน รู้สึกว่าความเหม็นของมันจะลดลงกว่าครึ่ง อาจารย์ชิดกราบผู้มาใหม่3 ครั้ง โดยไม่ต้องให้ท่านพระครูบอก ครู่หนึ่ง ขุนทองก็ถือถาดดอกไม้เข้ามา เป็นดอกเข็มกับดอกดาวเรือง เขาจัดการนำมาใส่พานพร้อมธูปและเทียน จากนั้นพระบัวเหียวจึงกล่าวนำอาจารย์ชิดขอกรรมฐาน และท่านพระครูให้ศีล เอาละ ทีนี้ก็ลงมือปฏิบัติกันเลย บัวเฮียวเธอกลับไปพักได้แล้ว เป็นอันว่าเธอสอบผ่าน ท่านเจ้าของกุฏิบอกภิกษุหนุ่ม หลวงพ่อจะสอนโยมเองเหรอครับ พระบัวเฮียวถาม เพราะปกติพระครูจะให้ท่านเป็นผู้สอน ถูกแล้วรายนี้ต้องสอนเป็นพิเศษ เพราะเขาป่วย มีอะไรจะต้องแนะนำนอกเหนือไปจากสอนคนปกติ อ้อแล้วก็ขอขอบใจนะที่แผ่เมตตามาให้เมื่อคืนนี้ ท่านไม่ได้พูดต่อดอกว่าการทำกรรมแทนกันนั้นเป็นเรื่องที่มิอาจทำได้เพราะคนอื่นจะให้คนอื่นบริสุทธิ์แทนไม่ได้ที่ไม่พูดเพราะไม่ต้องการให้คนเป็นศิษย์เสียกำลังใจ พระโบเฮียวจึงเดินกลับกุฏิด้วยจิตที่ผ่องแผ้ว ท่านไม่ได้กำหนดขวาซ้าย เหมือนเมื่อตอนขามา หากเปลี่ยนเป็นกำหนด ดีใจหนอสอบผ่านแล้วหนอแทน เอาละอาตมาจะสอนให้โยมเดินจงกรมและนั่งสมาธิ แต่ขอเกริ่นไว้ก่อนนะว่าโยมจะต้องอดทนมากๆยิ่งปฏิบัติโยมก็จะยิ่งมีทุกขเวทนาเพิ่มขึ้น คือแผลที่คอมันจะปวดมากกว่าเดิมหลายเท่า โยมอย่าท้อถอยตั้งสติสู้กับมัน นึกซิว่าเราทำกรรมไว้ และกำลังชดใช้กรรม ยิ่งปวดมากเท่าไรก็ยิ่งดี ดีมากเท่านั้นเพราะถ้าไม่ปวดแสดงว่าไม่หาย ขอให้โยมจำอันนี้เอาไว้ให้ดี พอจะทำได้หรือเปล่า ครับ ผมจะพยายามให้ถึงที่สุด กำลังใจผมดีขึ้นเป็นกองคิดว่าคงจะสู้มันได้ เขาหมายถึงโรคร้าย นั่นต้องอย่างนั้น อย่าลืมว่าใจเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ถ้ากำลังใจดีก็ถือว่าสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว พระพุทธองค์จึงได้ทรงสอนไว้ว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐที่สุด สำเร็จแล้วแต่ใจ ถ้าบุคคลมีใจผ่องใสกล่าวอยู่ก็ตาม ทำอยู่ก็ตามสุขย่อมไปตามบุคคลนั้น เพราะสุจริตสามอย่างนั้นเหมือนเงามีปกติไปตามฉะนั้น เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงยกพุทธพจน์มาอ้างเพื่อเป็นกำลังใจแก่คนป่วยหนัก บ่ายวันเดียวกันนั้นที่กุฏิท่านพระครูร้างผู้คน เพราะบรรดาผู้ที่มีทุกข์ทั้งหลายไม่อาจทนกับกลิ่นเหม็นจากแผลที่คออาจารย์ชิดได้ ท่านเจ้าของกุฏิก็ตั้งใจจะทดสอบความอดทนของพวกเขา จึงไม่ยอมเปลี่ยนไปรับแขกที่ศาลาการประเรียน ตามที่ผู้เสนอแนะมา นายสมชายกับนายขุนทอง จึงไม่ต้องทำหน้าที่คอยบริการแขกทั้งสองช่วยกันทำความสะอาดกุฏิและขัดห้องน้ำทั้งยังตกลงกันว่าคืนนี้จะกลับมานอนยังที่ของของตน ในเมื่อหลวงพ่อทนได้เราก็ต้องทนได้จริงไหมขุนทอง ศิษย์วัดพูดเสียงเบาเพื่อไม่ให้คนเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้ยิน จริงฮะ จริง 100% เลย แหมหนูชักอยากจะให้อาจารย์ชิดอยู่ที่นี่นานๆซะแล้วละ เราจะได้ไม่ต้องรับแขก และหลวงลุงก็จะได้มีเวลาพักผ่อน หนุ่มวัย21ว่าขณะใช้แปรงขัดพื้นห้องน้ำพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ดีอย่าลืมว่าญาติโยมที่เข้ามาหาหลวงพ่อเพราะเขามีทุกข์นะ และหลวงพ่อท่านก็ช่วยแนะนำให้พวกเขาหายทุกข์ ซึ่งจะหายมากหายน้อยก็ขึ้นอยู่กับเขาปฏิบัติตามได้แค่ไหน หรือบางคนไม่นำไปปฏิบัติเลยก็ต้องทุกข์กันต่อไป เองไปพูดอย่างนั้นก็เหมือนกับขาดเมตตาธรรม คนอาวุโสกว่าอธิบาย จริงของพี่ ถ้าพวกเขาไม่มาหลวงลุงท่านก็คงไม่ได้สร้างบารมีจริงไหม การช่วยคนให้พ้นจากความทุกข์เป็นการสร้างบารมีอย่างหนึ่งใช่ไหม ถูกแล้ว แม้เดี๋ยวนี้เองชักจะเก่งขึ้นนะ เก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนจนเกือบจะเรียกว่าเป็นคนละคนกันเลย นายสมชายชม คนเราก็ต้องมีการพัฒนากันบ้างแหละพี่ จะให้งี่เง่าอยู่ตลอดเวลาได้ยังไง นายขุนทองว่า นั่นสิ ข้าว่าเองได้มาอยู่ใกล้หลวงพ่อด้วยแหละ ข้าเองก็รู้ตัวเหมือนกันว่า ถ้าไม่ได้มาอยู่รับใช้ใกล้ชิดหลวงพ่อ ป่านนี้อาจจะกลายเป็นไอ้โจร500ไปแล้ว ทำไมต้อง500ด้วยล่ะพี่200 300ไม่ได้หรือ นายขุนทองเริ่มยวน นายสมชายกำลังอารมณ์ดีจึงตอบว่า ก็คงได้มั้ง แต่ข้าไม่เคยได้ยินใครเขาพูดว่าไอ้โจร200หรือว่าไอ้โจร300ได้ยินแต่ว่าไอ้โจร500เสียงร้องครวญครางให้ท่านพระครูช่วยดังมาด้านหน้าของกุฏิ นายสมชายใช้ให้นายขุนทองออกไปดู ฝ่ายนั้นจึงละมือจากการขัดพื้นห้องน้ำ พอเปิดประตูออกมาก็ร้องกรีด ว้ายตาเถนตกหกเขมรตีลังกา ตายแล้วตายแล้ว นางมนโทนมโตข้างเดียว